เครือข่ายเครือข่ายเครือข่าย เครือข่าย จังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์โอทอปของจังหวัด โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าโครงสร้างบทบาทของเครือข่ายโอ
จังหวัดปทุมธานี
กรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนให้จังหวัดจัดตั้งเครือข่ายโอทอปทั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัดเออเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปในการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานมีมูลค่าเพิ่มและสร้างสรรค์นวัตกรรม คณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ จังหวัดปทุมธานีมีบทบาทในการพิจารณาวิเคราะห์ศักยภาพผลิตภัณฑ์และความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีมีหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมและพัฒนา ของจังหวัดเช่นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปในจังหวัดท
กิจกรรมและโครงการเกี่ยวข้องจัง
ปทุมธานีมีการจัดกิจ
กรรมและโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมโอทอปอย่างต่อเนื่องเช่น งานจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอทอปและของดีเมืองปทุมธานีมักจัดขึ้นตามศูนย์การค้าต่างๆเช่นเซียรังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตพัทยาซิตี้พาร์คศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเซ็นทรัลเวสเกตเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการตลาดโครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนท่องเที่ยวโอทอปวัดวิธีและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
โครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเป็นจังหวัด
คัดเลือกผลิตภัณฑ์โอทอปที่โดดเด่นในแต่ละประเภทเพื่อส่งเสริมและพัฒนายกระดับให้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด การส่งเสริมช่องทางออนไลน์จังหวัดปทุมธานียังให้ความสำคัญกับการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในวงกว้างและส่งเสริมการขายตรงถึงผู้บริโภค
วัดทุมธานีมี บทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนและประสานงานกิจกรรมโอท ในจังหวัดปทุมธานีสนับสนุนด้านการตลาดและการส่งเสริมการขายสำหรับข้อมูลล่าสุดหรือการติดต่อโดยตรงเกี่ยวกับเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีสามารถติดต่อสองการการที่เส้นดับปาพัฒนาชุมชนของจังหวัดปทุมธานีสุนตะด้วยกันและที่การดูแลเนียงโอคาในกิจ